ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้แกจับฉันมาทำไมเนี่ยเฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยฉันจะไปช่วยเพื่อนของฉัน เฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้โอ้ไอ้ชักโครกหน้าโง่
เห็นที่ว่าข้าจะปล่อยแกไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าแกคือตัวทดลองของฉันยังไงล่ะฉันจะปล่อยปรสิตใส่แกเดี๋ยวนี้แหละเอาเลยปรสิตตัวน้อยจัดการเลย
<laughs>
เสร็จฉันละนี่กัดคอไอ้กัดคอเลยแพร่เชื้อแพร่เชื้อไอ้กัดกัดกัด
โอ้ยอย่ากัดตรงนั้นสิโอ้โหมันกัดคอฉันโอ้ยจั๊กจี้มากเลย
พวกเราเป็นโถส้วมพวกเราต้องขี้พวกเราต้องขี้ขี้เข้าใจไหมพวกเราเป็นโถส้วมตายซะไอ้พวกสปีกเกอร์แมนตายซะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยยันไว้โอ้ยโอ้โห โอ้โหยันไม่ไหวโหพักก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ชกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยายพุ่งชน
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บมากโอ้โหโอ้จะยันไว้ไม่ไหวแล้วโอ้โหอะไรอะไรอะไรโอ้ยนี่ต่อยเฮ้ยหนีไปได้ไงเนี่ยเฮ้ยอย่าหนีดิโอ้โหไอ้เจ้าขี้ขลาดเอ้ยเฮ้ยบังอาจมาหนีฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยฉันจะต้องจับแกได้
พุ่งชนพุ่งชน
โอ้เสร็จแค่แหละเสร็จแค่แหละ ขอแพร่เชื้อหน่อยละกันนะ ดีแพร่เชื้อดีดูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมรู้สึกแปลกๆโหรู้สึกเหมือนตัวอะไรดูดไปเลยอ่ะโอ้โหเจ็บมากโหไอตัวนี้นี่เองอยากกระยุงเฮ้ยนี่ต่อยเลยโอ้
ดูดเลือดดูดเลือด อย่านะ
โอ้ไม่นะ
โห
Speakerman และ Cameraman ตัวใหญ่มาก เอ้ยไม่นะพวกเขากลายพันธุ์ไป้แล้วพวกเขาต้องครอบงำ
เฮ ใช่แล้วแหละตอนนี้ฉันได้ยึดของแรกของ Cameraman แล้วยังไงล่ะ เพราะว่าพวกฉันคือปรสิตตายซะ
โอ้ไม่นะครับหัวหน้าไม่
ดีบทขยี้อย่างงี้
Black Cameraman ไม่ Black Cameraman ตายแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่จริงเฮ้ยไหนได้แก เฮ้ยพวกเราหนีกันเถอะตอนนี้
เอ้ย
ยังไงฉันก็จะไม่หนีเด็ดขาดเฮ้ยด้วยศักดิ์ศรีของ Cameraman เดี๋ยวพวกเราแล้วตายซะเฮ้ยย่าเตะของเลยเฮ้ยหลุดออกจากการครอบงำได้แล้วเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ใหญ่
เฮ้ย ดีว่าคงจะไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยต่อยเลยเฮ้ยนี่เตะอีกทีนึงใช้เข่าเลยทีนี้เฮ้ย
หัวขาดเลยโอ้ ยเจ็บมากเลยโอ้ตัวฉันก็เดินมาขาดอีกโอ้โหโขกพื้นบ้านไปแล้วตัวขาดเฉยเลยอ่ะ
โอ้สวัสดีนะฉันคือทีวีแมนเองนะวันนี้ฉันจะมาช่วยนายเองนะเพื่อนไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะปล่อยรังสีทีวีอันนี้ออกมาปลดปล่อยพวกนายเองนะเพื่อนไม่ต้องห่วงอันนี้ปลดปล่อยปลดปล่อยเดี๋ยวเราปลดปล่อยแล้ว ฟื้ปล่อยรังสีปล่อยรังสีปล่อยรังสีออกมา จะมาช่วยนายนะเพื่อนเด้เด้เด้ตอนนี้นายก็เป็นอิสระแล้วจัดการมาเลย
เอ้
Cameraman กับสปิเกอร์คุง
ย
จัดการมันเลยโอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้ขอบคุณที่มาช่วยมากเลยนะ
เฮ้ยสรุปแกจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ล่ะเนี่ยไอ้ฉันก็จะอยู่ฝั่งนี้ยังไงล่ะย่านี่ชกอย่างเงี้ยนี่ชกชักโครกโอ้โหมือสกปรกไป
เฮ้ยสปิกเกอร์แมนเนื้อ
อย่า Cameraman พีชีพ
หมดเลย เฮ้ยเจ้า Cameraman จะรีบตายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ทันสู้กันเลยโอ้ยฉันรับมือคนเดียวอีก
ในที่สุดข้ากันแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโหฉันนี่มันดวลลัคกี้จริงๆ
โอ้โทษทีนะพอดีว่าเป็นเด็กใหม่เลยมาช้านิดนึงนะเอ้ยตายซะ เอ้ยเตรียมตัวได้เลยชิโครกนายงูเนี่ยไปกินเส
โอ้ลางไม่ดีอีกแล้ว
นี่ เอ้ยเป็นไงบ้างล่ะเจอปืนของฉันเป็นไงบ้างเลย
ว้าข้าคือ Skibidi ทหารยังไงล่ะเจอรถถังของข้าหน่อยเป็นไงรถถังชักโครกย่า
โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแก เฮ้ยเอาไปกินซะ
เฮ้ยอะไรกันนะ
นี่ชกหน้านี่นี่โอ้โหนี่ชกอีกชกอีกนี่โอ้โหโอ้ยเจ็บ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 โอ้นี่ฉันต้องมาทำภารกิจบ้าบอแล้ววะเนี่ยโอ้โหนี่นี่สู้กับโถส้วมนี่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 โอ้นี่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 เดิมทีจะเอาไว้สู้กับสัตว์ประหลาดอยู่แล้วไว้นี่
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไงจะโคกนี่นี่นี่ผมกดเอากดตรงนี้ใช่ไหมนี่กดกดลงไปนี่กดกดกดนี่เรียบร้อย
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่าอย่า
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าภารกิจมันจะง่ายขนาดนี้นะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ แพร่เชื้อเลยแพร่เชื้อเพราะว่าแกคือตัวที่จะโดนแพร่เชื้อต่อไปยังไงล่ะ
เฮ้ยตัวอะไรกัดอ่ะอุ้ยเจ็บมากเลยอ่ะโอ้ยปัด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 อุ้ยปัดไม่ออกมันกัดหลังแล้ว คัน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 
กฎที่ 993 ห้ามประมาทศัตรูเข้าใจไหม Speaker Titan Man เฮ้ยใช่บอกว่า Speaker Titan เฮ้ยเฮ้ย Titan Speaker Man เออใช่แล้วล่ะห้ามประมาทศัตรูเข้าใจไหมเอออย่างนี้ต้องเรียกพวกออกมาจัดการมาแล้วล่ะ เออเอาประสิทธิ์ออกไป
เฮ้ยมันไม่เห็นฉันว่าเฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้ผลงานแล้วสินะโอ้โหดีใจมากเลยยังไม่ได้สร้างผลงานสักชิ้นเลยขอทำผลงานกันเออจัดการเจอส้วมหน้าเงอนี่จัดการจัดการเออได้ผลงานแล้วได้ผลงานแล้ว ไหนวะเออที่ไหนมันตัวส้วมเนี่ยนี่มันระเบิดชัดเลย
เฮ้ยตายซะ เพราะว่าข้าโดนครอบงำแล้วยังไงล่ะ ตายซะเจ้าทีวีแมนเฮ้
เอ้ยแล้วก็จับเลยนี่นี่ผลักเลยนี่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 
ยหน่อยได้แกโอ้ยโอ้ยไปเรียนวิทยายุทธนี่มาจากไหน
ถีบด้วยนี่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 
โอ้ท้องช้างเลยเดี๋ยวได้แกเฮ้ยจะยิงแกได้เฮ้ยยังไม่โดนเฮ้ยยังไม่โดนเฉยเลยอ่ะโอ้ยมันหลบได้ไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่จริงนะโอ้ แสง โอ้โอ้โอ้แสงโอ้โอ้จะแพ้แสงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
กลัวมากเลยกลัวแสงมากเลย
เฮ้ยสัตว์ที่ไหนกันเล่าเฮ้ยแสงนี่มันกระจอกจะตายเฮ้ยเด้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 เดี๋ยวเอาไปเกณฑ์เด้เอาไปเกณฑ์เออดีนะเจ้า Speaker Man ตัวใหญ่ขนาดนี้ทำให้ฉันรอดนี่นี่นี่ หัวโยกเลยหัวโยก
เฮ้ย
ตายซะ
แค่รถถังกระจอกกระจอกเนี่ยนะจะมากำจัดฉันได้นะ โอ้โหเจ็บมากเลยเฮ้ยหน่อยได้แกไปแค่รถถังแท้ๆโอ้ยปล่อยฤทธิ์แรงนะแกนะเฮ้ยเตรียมตัวตายซะเฮ้ยไอ้เจ้านี่เองสินะเฮ้ยเฮ้ยหน่อยได้แกนี่บทขยี้พวกเดียวกันเองโอ้ไม่ได้ตั้งใจโอ้ยชิบหายแล้วไงโอ้โดนครอบงำเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ เจ้าอยู่ใต้อานัตของข้าแล้ว เรียกสติกลับมาไม่ทันแล้วล่ะ โง่มากเลยโง่มากเลยจะพวกกับมันหน้าแม่นางโง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
่
Speaker Man นี่นายทำอะไรลงไปนะนี่ต่อยต่อยต่อยเฮ้ย Cameraman มาแล้วเป็นร่างไททันเนี่ย
เฮ้ยพรามไรนะย่า
เฮ้ยหน่อยได้แกเฮ้ยเฮ้ยเราอุตส่าห์สาบานกันแล้วนะว่าเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป
เฮ้ยเราจะไปสาบานกับแกตอนไหนวะเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังไงล่ะย่าเลยฉันจะปล่อยลำแสงนี่ช่วยนายนะเพื่ออาจจะปลดปล่อยนายได้แต่นายอาจจะพังนิดนึงนะย่านี่ปล่อยมาอุลตร้าแมนเลยนี่ปล่อยพลังย่า เฮ้ยเอาไปอีกย่า แรงเกินไปฉันกระเด็นเลยโอ้ยพลังของฉันเองนะเนี่ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยหน่อยนะแกเจ้าเกิดมาล่าแมนเอ้ยจะไม่ยอมแพ้นายหรอกนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหน่อยนะแกอย่านี่ยิงเอ้ยยิงพลาดไม่จริงนะ
โอ้ยตอนนี้แหละทีวีแมนก่อนที่มันจะสายเกินไปรีบช่วยเขาแล้วโอ้ยสปีกเกอร์แมนเริ่มจะคุมตัวเองไม่ได้แล้วนะตอนนี้เฮ้ยจะอาจจะยั้งเขาไม่ได้แล้วนะตอนนี้โอ้ยเพราะว่าเขาแรงเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเฮ้ยไอ้ปรสิตนั่นบ้าจริงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ได้เลยได้เลยเรื่องนี้มันง่ายมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเป้วเป้วเป้วมันยากำจัดเหาเลยอ่ะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะทีนี้ก็หายเรียบร้อยแล้ว
โย่สปีกเกอร์แมนกลับมาแล้วเพื่อนรักเฮ้ยนั่นนายเหรอ Camera Titan Man Titan Cameraman โอ้ถูกแล้วโอ้โหเพื่อนรักผมไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้แต่นายต่อยฉันเยอะมากเลย้นี่ขอต่อยคืน
โอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรโอ้โห
ก็แค่หยอกหยอกนะหยอกหยอก
เฮ้ยขอเล่นด้วยคนสิเฮ้ยอยากปล่อยพลังบ้างอ่ะโอ้ยพวกนี้โกงจังเลยนะเนี่ยโอ้ยอยากปล่อยพลังบ้างจังเฮ้ยขอปล่อยพลังบ้างดีเฮ้ยขอปล่อยพลังแบบพวกนายโอ้ยอยากตัวใหญ่แบบพวกนั้นจังเลยแปลงร่าง ยิงเลยย่า โอ้ยเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยถ้าไม่ตายเฮ้ยตีนลังกาจ้ายิงเลยเฮ้ยมันจะบ้างละแกเฮ้ยเฮ้ยจะบ้าไหมล่ะเฮ้ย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 มันตีได้แล้วมันตีก้อน
เฮ้ยอย่านี่ได้เวลาแล้วนี่ตีก้อนตีก้อนนี่ตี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  เอานั่นหนาไปกินนี่ยิงเลย
ไม่จริง
เป็นไงบ้างล่ะ
โอ้ไม่นะแต่ต้นสปีกเกอร์แมนไม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้แกเฮ้ยแกมาเอามาทำเพื่อนฉันเฮ้ยแต่ต้นสปีกเกอร์แมนเฮ้ยเฮ้ยจะตลาแค่ในส่วนของนายเองนะเพื่อนไม่ต้องห่วงนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้แกพลังของฉันตอนนี้มันเดือดมากเฮ้ยเดี๋ยวได้แกมาฆ่าเพื่อนฉันย่า ไปกินซะเฮ้ยถีบหน้าเลยตีนไม่ได้ล้าง3 วันโอ้ยย่าต่อยเฮ้ยต่อยหน้าต่อยหน้าเฮ้ยเดี๋ยวได้แกรูปร่างก็เหมือนเพื่อนฉันเองเฮ้ยไปก๊อปเพื่อนฉันมาอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยก็เจอนี่หน่อยเป็นไงลำแสงของ Cameraman ย่า
เจ็บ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 โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ปัดปัดปัดก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวไฟไหม้โอ้เกือบไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวได้แกโอ้ยแต่ไม่ได้เจ็บมากเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยย่า ย่าเฮ้ยเพื่อเผ่าพันธุ์ของเรา
พลังพลาสมา
เฮ้
Skibidi Toilet Man
ยย่า
เฮ้ยต่อได้แกย่าเฮ้ยข้าจะไม่ยอมแพ้หรอกนะเฮ้ยจะกอดข้าจะ
ย่า
ไอ้ปุ้ยเสร็จก่อนได้ไหมเฮ้ยจะกอดข้าจะ
ย่า
โอ้เจ็บมากเลย โอ้ยโอ้โหเจ็บมากไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วข้าเจ็บแล้วขอร้องละโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วข้าไปแก้แค้นสปิเกอร์แมนก็ได้โอ้โหตีไปกินนี่ทีบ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 โอ้ยข้าไม่ยอมแพ้หรอกจ้า นี่ปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงจ้านี่ปล่อยลำแสงเอาไปกินโอ้ยเฮ้ยเป็นไรบ้างไหมอ่ะเป็นไรบ้างไหมเฮ้ยไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยแกแพ้แล้วล่ะ Titan Cameraman
เฮ้ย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 
แกแพ้แล้วล่ะแกแพ้แล้วล่ะดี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 บดลงไปดีดีดีท่าไม่ตายของฉัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้า
นี่ยิงเลยยิงเลยยิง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  ยิงหัวขาดมาเลย โอ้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 ชนะแล้วชนะแล้วเย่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 ปะปันของฉันชนะแล้วอยู่รอดอยู่รอดปะปันจะก็อยู่รอด
โอ้ยโอ้ยงัดข้องัดข้อโอ้ยโอ้ยงัดข้อกันโอ้โหงัดข้อกันสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยจะชนะแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยเอ้ยทำไมไม่ลงเลยวะเนี่ยโอ้ย
ได้แพ้ฉันแล้วเหรอ
โอ้วายตายแล้วตาเถโอ้มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้มันเป็นไปได้ยังไง
สปิเกอร์แมนนี่
โอ้มันเป็นได้ไงวะเนี่ยโอ้ว้าวว้าว
เอ๊ะเดี๋ยวสปิเกอร์แมนได้ยินอะไรเหมือนที่ฉันได้ยินไหมอ่ะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ๊ะมันอยู่ข้างหลังฉันแล้ว ไม่เจ้าเอ๊ะทำไงดีวะเนี่ยทำไงดีอ่ะ
ข้าจะกินพวกแก
เอ๊ะชิบหายแล้ว
โอ้ยสอนแกโอ้ยบ้ามาทำเพื่อนฉัน
ยับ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